มาขอโซ่เป็นแฟนไง หล่อเล่นหยอกเออ
แล้วไป
หรือว่าต้องขอจริงๆวะ ฮะ โซ่
พี่ทีเล่นอะไรครับเนี่ย
ฮะ
สรุปพี่ทีมีมีอะไรกับโซ่ครับเนี่ยถึงจะมา
อ่ะพี่มีข้อเสนอสุดพิเศษ ให้โซ่ พี่อยากให้โซ่มาเข้าทีมคีซุยบราเธอร์ ทีมอะไรนะครับ
ทีมอะไรนะครับ
เอาก็ทีมคีซุยบราเธอร์
เออคือโซ่ว่า มันยังไม่ชัดพอครับพี่ที โซ่อยากให้พี่ทีไปคีซุยตรงนู้นได้ไหมครับ ใช่
เอาอีกเหรอ
คนอื่นเขาอยากเห็นวงสวิง แบบทั่วองศาครับพี่ทีตรงนั้นได้ไหมครับ
เอาเอาอีกใช่ไหม
ครับ ส่งเสียงให้ท่าคีซุยบราเธอร์ด้วยนะครับ
โอเค พี่อยากจะชวนว่า พี่อยากจะชวนเรามาทำเข้าทีมคีซุยบราเธอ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 
ครับพี่ที
พอแล้ว เขินแล้วอายแล้วครับ อายแล้วครับ เอางี้
จริงๆอ่ะ โซ่แค่ ชอบเล่นเกมเฉยๆครับโซ่ไม่ได้อยากแข่งกับใคร
เอาอย่างนี้แสดงว่าไม่รู้สโลแกนที่ทีมคีซุยบราเธอร์ดิ สโลแกนของเรานี่แพ้ชนะไม่สำคัญความมันต้องมาก่อนโซ่มาเล่นเกมกับพี่เดี๋ยวพี่จะมาดูว่าความสนุกมันเป็นยังไง เฮ้ยนี่คีซุยบราเธอร์เลยนะ
โอ้ย จะเข้าทีมแล้ว ดูจากท่าแล้ว ต้องเข้าไหมทุกคน เข้าเหรอเข้าไม่เข้า เออ งั้น เออโซ่ว่าลองดูก็ได้ครับ
เฮ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมคีซุย อ้าว อ้าว เขา
อะไร
เข้าทีมแล้วไม่มีท่าไม่ได้แล้ว เอาเลยพี่เบาๆนะ เอานะเอาตาม ครับ สาม สองหนึ่ง
สวิงแล้วนะ
สวิงมันมาแล้วสามสองหนึ่งคือสุยบรอโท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 
ครับ เออเอวผมจะเคล็ดแล้วครับ
โอ้โห โซนี่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ตรงสวิงดีมาก
ครับผม
ครับ เอางี้ เรามาเล่นเกมกันหน่อยไหม
ได้ครับ
เล่นเกมโชว์น้องๆเขาหน่อย
ได้ครับ
อ่ะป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 ะคุย
โซ่ขอยืมไปตียุงที่บ้านได้ไหมครับ โทรศัพท์อะไรใหญ่ขนาดนี้นะ
อ๋อแน่นอนครับผมนี่อันเริ่มเลย
อันนี้คือหนทางสู่ความเป็นแชมป์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับจะเป็นแชมป์นี่ต้องนี่เลย
ลุยเลยไหมครับ
ลุยเลยดีกว่ามา ชอบแกล้ง บวกเลยอย่างเงี้ยสวย
หิวครับผม
สวยเขาหินหน่อยหิน
หิวแล้วครับ
หินพี่หน่อย
หิวแล้วครับ
เอ อ
เออครับ
เออ
จี จี ครับพี่ที
จีจีฮะ
พี่ทีคือ เอ็ม วี พี ของโซ่เลยครับ
โซ่มา support ในพี่นะ จังหวะเป็นนี้ตลอด จังหวะเป็นโซ่เป็นอะไรอะ
ครับครับครับตกใจแล้วครับ
โซ่เป็นอะไรไม่สบายหรอ เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มาจามหลายทีด้วย โซ่ โอ้
พี่ทีเอาอะไรมาเยอะแยะครับเนี่ย
ก็มีทั้งข้าวมีทั้งขนมมีทั้งโอ้โห มีเต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่นี้เลยของ healing item จะมาฮินให้กับโซ่โดยเฉพาะ
โอ้พี่ทีวิ่งจนเหงื่อแตก โอ้
พี่เปียกหมดแล้ว
พี่ทีเปียกหมดแล้วครับจังหวะนี้นะฮะ
ไม่เป็นไรโซ่
ไม่เป็นไร
โซ่ไม่สบายอยู่ใช่ไหม พี่เข้าใจ นี่เลย ยาลดไข้นะกินทุกสี่ชั่วโมง อันนี้ยาแก้ไอกินก่อนอาหาร
ครับ
อันนี้ยาลดน้ำมูก กินก่อนนอนนะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ พี่ให้โซ่
ชอบแกล้งโซ่ตลอดเลย
โซ่ โซ่รู้แล้วใช่ไหมว่า พี่คิดไงกับโซ่อะ
พี่ยังคิดว่าโซ่เป็นเด็กเหมือนเดิมไหมครับ อะไรอ่ะ
กำลังจะไปต่อเลย
คุณก็จะเคิร์มอย่างเดียวเลย ดื้อนะครับ
ไม่ได้ดื้อแล้วทำไมไม่พูดอ่ะเนี่ยหลบตาด้วยเนี่ย ทำไมไม่เห็นพูดเลย ถ้าเกิดไม่พูดอ่ะ พี่ขอจูบนะ
พี่ทีแกล้งโซ่ตลอดเลย
โซ่ โซ่หายไปไหนอ่ะ
โซ่อยู่นี่พี่ที จะจบกี่โมง อีทสนาดเฮ้ยนอนนี่นอน พี่ทีชอบแกล้งโซ่ตลอดเลย
พี่ไม่ได้แกล้ง ก็โซ่ไม่ให้พี่พูดห้ามพูดแต่ไม่ได้ห้ามจูบเนี่ย โซ่ โซ่ยังจะมาจะความใน โซ่ไม่จำเป็นต้องชอบพี่ตอนนี้ก็ได้นะ แต่ อยากเห็นความสุขที่พี่มีให้เราคนเดียวเลยได้ไหม
จังหวะนี้ถ่ายโยกไปโยกมาแล้ว